อยากรวยไล่มาทั้งเพถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพ้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ แปดสิบมาทุกใบเลยจ้ารางวัลเลยจ้าหกล้านนะพี่สองตัวสามตัวหน้าหลังที่หนึ่งสองยังสามสี่ห้ามีซื้อแค่ใบเดียวแล้วไม่ต้องซื้อมากแล้วความลำบากนั้นกี่ต้องแล่นหนี งวดนี้เด็กดีหลายตัวมันใจเมามัวมอมเมาเลยนี่หลวงพ่อใบเลขยอดเตียงเจ้าแม่ตะเคียนคุณพบหลายที่ขอลูกบลลดพบพระเก่าแก่ถ้าคุณจะแน่เอามาทางพีทางพี อยากรวยไล่มาทางพีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพ้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ หรือจิเอาสามสิบล้านก็บอกมากันอย่าได้รอรีหรือจิแบ่งคนละใบเพราะเป็นชุดใหญ่แบ่งให้เด้อพี่ห้าร้อยแบ่งพันมีทอนจ้าเสียแต่อย่าทำเสียแบ่งปลอมขอที สิบนิ้วก้มกราบที่ใจที่ฝากวางไว้กับมาลอตเตอรี่ โชคดีกันทุกทั่วหน้าร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้งวดนี้ bye bye งวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยไล่มาทางนี้ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพ้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ อยากรวยไล่มาทางพี่ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพ้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ หรือจิเอาสามสิบล้านก็บอกมากันอย่าได้รอรีหรือจิแบ่งคนละใบนี่คือชุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ห้าร้อยแบ่งพันมีทอนจ้าเสียแต่อย่าทำเสียแบ่งปลอมขอที สิบนิ้วก้มกราบที่ใจที่ฝากวางไว้กับมาลอตเตอรี่ โรคดีกันทุกทั่วหน้าร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้งวดนี้ bye bye งวดใหม่พบกันละอีกที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ